สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณระเบิดครับ เซตทอง เดี๋ยวพี่เปลี่ยน เปลี่ยนโหมดกับแป๊บสักครู่นะครับ โอเค ทุกคนเห็นตัวเกมแล้วใช่ไหม พี่ไปกินภาษาลาวขออภัยด้วย โอเค พี่ต้องกดแร่เพิ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอกดแร่แป๊บ เพราะว่าพี่จะทำอ่า อ่าอาวุธนะ อย่าไปคาบอาวุธนะ เพราะว่ามีแค้นต้องชำระ เดี๋ยวพี่จะเปิด auto farm นี้กัน ตรงไหนยืนได้ครับ กี้เพิ่งไปขายกวางมา auto farm ใช้ไม่ได้หรอ เอ้ยทำไม auto farm ใช้ไม่ได้ โย่ what's up งงมากเลย วิเลขสวยด้วย ไอ ดี ร้อย สุดจัดนะครับ อ้าว ความเครียดชิบหาย น้ำท่อมมีไหมเนี่ย
นายกองอื่นก็มี นาย
นายนายมีใครมีน้ำท่อมบ้างครับ ใครมีน้ำท่อมบ้าง ขอคนหนึ่งครับ ครับ ผม ผม ผมเครียดครับ ผมเครียดมากเลยครับตอนนี้ อ้าว ไม่ได้ให้น้ำท่อมเราเหรอ น้ำท่อม อ้าว มายืนดูเฉยไม่ให้น้ำท่อมอีก ใครก็ได้ครับ ขอน้ำท่อมคนหนึ่งครับ เสียงไม่บังไป อ่า ดังหรือเบาไปบอกได้นะ ผมจะได้ปรับแบบพอดีพอดี นายนายใครมีน้ำท่อมบ้างอ่ะ ขอหน่อยคนหนึ่งครับ ชิบหายแล้วใช้บั๊กเกมไม่ได้ด้วย ทำไมครับ ขอคนหนึ่งครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมให้เงินครับ เดี๋ยวผมให้เงิน ขอน้ำท่อม ก็ อ่า น้ำท่อมคนหนึ่งครับ
อะไรนะครับ
อ่า มีน้ำท่อมให้ผมไหมครับ ขอหน่อยครับ ขอหนึ่งครับ หรือเหล้าเบียร์บุหรี่ก็ได้ครับ
ผม ไม่มีเลยครับ
อืมตายแล้ว ก็ระบบเซิร์ฟนี้ดีก็ดีอยู่ครับ เพราะว่าทั้งดีทั้งสังคมเกมด้วย แล้วก็ทั้งระบบด้วย
เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ก็ได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวผม ไม่ต้องเอาตังค์ให้ผมนะครับ เดี๋ยวผม
ครับผม ได้ได้ได้เดี๋ยวถามได้ครับ ถามได้ เอามาสองขวดนะครับ เบียร์สองขวด อ้าวหายเลย พูดทีเดียว เอานู่นไง
ผมก็ใกล้เต็มเหมือนกันครับ
เนี่ยครับเขาเรียกว่าไม่ดูแลตัวเองโถเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองนะ มาเช็คชื่อแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะ ตัวเกมเหรอ เอ้ย เดี๋ยวพี่ลืมตัวเกมของน้องเลย ใครที่ขอตัวเกมไว้อะ เดี๋ยวพี่ อ่า เอาให้แป๊บนึง พี่อัพโหลดไว้ละ อัพโหลดไว้ในดิสของตัวเองละ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ให้แล้วกันเนาะ อ่า ลิงก์พี่เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วกัน อ่า พี่วางให้ในคอมเมนต์แล้วนะ กดเอาได้ไหมอ๋อ ข้อความมันยาวเกิน เกิน เกินไม่ได้ เดี๋ยวพี่ พี่เอาไว้ในต่อจาก อ่า ชื่อเซิร์ฟให้แล้วกันเนาะ อ่า นี่คือลิงก์ตัวเกมนะครับ อ่า ให้คนรู้ว่านี่คือลิงก์ตัวเกม อ่า ผมอยากให้พี่เขียนระบบล็อกอินเป็น อี พี เป็น อี พี เหรอครับ ระบบล็อกอินเป็น อี พี อยากให้พี่เขียนระบบล็อกอินเป็น อี พี อ๋อ ขออภัย ขออภัย ระบบเป็น อี พี ก็ อี พี เดียวพี่จัดจบทีเดียวเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายหน่อย แต่ทำให้ใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าต้องรอเริ่มระบบใหม่ก่อน พี่โน้ตบุ๊กผมจอฟ้าน้ำตาจะไหล อ๋อ เหมือนกัน น้องพี่ก็เพิ่งหายได้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่กำลังจะเริ่มเปิดโปรเจกต์ใหม่อยู่สวัสดีครับคนดูสามคนครับ วันนี้มาถึงแค่สี่ทุ่มนะครับ วันนี้มาเร็วหน่อย มาเร็วไปเร็วหน่อย ไม่ช็อตใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไม่รู้พี่จะแก้ยังไงเหมือนกันไม่ช็อตตอนเนี้ย สี่ร้อย sub นะครับแบบมีวันเลือกวันเดือนปีอะไรประมาณนี้นะได้ได้ได้แต่พี่จะทำอยู่พี่เซิร์ฟเซิร์ฟที่พี่จะทำอ่ะมันจะเป็นเซิร์ฟคล้ายๆแบบ อ่ามีทุกอาวุธอ่ะในเซิร์ฟแบบสามารถยิงกันได้ฟาร์มอย่างเงี้ยอ่าก็จะเป็นเซิร์ฟแนวนี้เลยก็คือแบบ ให้อิสระไปเลยก็คือว่า ก็คือว่าแบบจะไม่มีระบบงานหรอกใครไปฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแร่แต่ว่ากระเป๋าเรื่องกระเป๋า item เนี่ยพี่คิดแบบใหม่มาละก็คือกระเป๋า item เนี่ยจะไม่อยู่กับตัว ต่อไปเนี่ยก็คือว่าถ้าเราตาย เอ่อตอนนี้คน on อยู่สองร้อยสามสิบเอ็ดคนครับไม่ใช่เซิร์ฟพี่นะเซิร์ฟเนี้ย เป็นเซิร์ฟของ อ่ายูทูบเบอร์คนหนึ่งนะ หมอเขาช่วยความเครียดเราได้ไหมเนี่ย แล้วคนไปซื้อให้เราเขาไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นเลย เยอะจัด ใช่ครับมันเป็นเซิร์ฟแต่ก็ดีนะระบบมันมีมีขายไอไอซีโอซีด้วยก็โอเคหน่อย นะมาเล่นก็ได้นะ อยากให้มันลบรถ ที่เสกมาแค่คันเดียวได้ไหมแบบไม่ลบรถที่คนอื่นเสก ก็เราก็สร้างเหมือนกับระบบ ทั่วไปนะก็อ่า สร้างค่า ไอ ดี มาด้วยค่า ไอ ดี มาไว้ข้างหน้ามันมี whitelist ไหมครับมีครับผม ต่อที่อ่าลิงก์ Discord เขาได้เลย โอ้ยสวัสดีครับคนดูแปดคน อ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ ตอนนี้กำลังนอนสบายใจชุ่มอยู่ตอนนี้เลย หรือว่าพี่ต้องออกเกมแล้ว ออกเกมไหมถึงจะหายเนาะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าพี่ลองดูน้องคนนี้เข้ามาก่อนไหมเขาจะมาก่อนไหม แก๊งมอนเตอร์ก็ไม่อยู่ด้วยแก๊งตอนนี้พี่ออกแก๊งแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นมันมี story ไงวันที่พี่ลง stream มันมี story พอดี พี่ก็เลยได้ออกแก๊งก่อนนะเพราะว่าพี่ต้องมาฟาร์มก่อนนะถึงจะไปเล่น story ได้ ไม่งั้นไปสู้เขามือเปล่ามันก็ ดูเขินๆหน่อยอะ <laughs> เอ้ยเขาไม่มาจริงดิ หนึ่งศูนย์หกครับหนึ่งศูนย์หกครับนายนาย นายมีเบียร์สักขวดสองขวดไหมครับเดี๋ยวผมให้ตังค์ครับ จากที่ผมไปเล่นดูระบบค่อนข้างดี และชอบตรงระบบ วี พี มันขายของคูณสาม ทำให้คนที่มี วี พี รับซื้อของจากผู้เล่นใหม่ ทำให้ผู้เล่นใหม่มีตังค์ใช่ครับ ใช่ใช่ส่วนตัวผมคิดว่าตรงนี้คือจุดเด่นของระบบใช่ พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ แล้วอีกอย่างด้วยก็ มันมันพอมันเก็บจากผู้เล่นใหม่ก็ไปขาย ไอ ซี ใน อ่า ขาย ไอ ซี หรือ โอ ซี วะเรียกเออ ไอ ซี โอ ซี เงี้ย เออ สักอย่างหนึ่งนะเออ ไปขายได้ปุ๊บมันก็เอาเงินมาซื้ออาวุธอะไรเงี้ยต่อตีบวกอาวุธแล้วก็ไปขายต่อเงี้ยมันก็ได้ มันก็ แต่ว่า ใช่ครับ ใช่ครับ แบบนั้นเลยครับ เอาสร้าง ไอ ดี ไปเก็บไว้ข้างหน้ามันอ่ะ อ่า คำว่า vehicle ไอ ดี อันนั้นคือ ไอ ดี ของรถนะ เราจะปรับเป็นรถหรือจะปรับเป็น ไอ ดี สามารถเลือกเป็น ไอ ดี ได้ได้อย่างสมมติว่าเราเสกมาสามคันนี้ เราก็ลบ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม นี้ก็ทำได้เหมือนกัน อ่า สร้างเป็นแบบเป็น value ก็เอาก็ได้ อ่าแล้วแต่จะทำกัน อ่าหนึ่งศูนย์หกครับหนึ่งศูนย์หกครับ สวัสดีครับ
ว่าไงครับว่าไงครับ
อ่านายมีเบียร์สักขวดไหมครับ ไปแม่งเลย <laughs> จะมีมีพวกอาวุธติดเอฟเฟกต์ไหมครับ อันนี้พี่ก็ไม่เคยไปถึงจุดนั้นนะพี่แต่พี่ก็ไม่เคยเห็นนะ แต่ว่าก็จะมีพวกของแฟชั่นต่างๆมีอยู่ stream พี่ lag ไหม โอ้สวัสดีคนดูฮะ เห็นคนดูก็ชื่นใจละ วันนี้กะจะไป craft อาวุธไม่ได้กลับไม่ได้กะจะมานอนตรงนี้นะ ถ้าน้องคนนั้นไม่มาอีกห้านาทีเดี๋ยวผมต้องออกเกมเข้าใหม่นะเดี๋ยวไปเรียกจุดเกิดเด็กใหม่นะเดี๋ยวผมไปซื้ออันนี้ก่อน เอ้ยเดี๋ยวไปเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนจอก่อนแป๊บนึง คือมันไม่ไหวไง คือจะมานอน stream อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ ตายดิคน อันเนี้ยใช่ไหมล่ะ โอเค สักครู่ครับ สอนทำระบบเกี่ยวกับการปลูกพืชหน่อย ก็ระบบการปลูกพืช ก็ใครที่เคยดูพี่มาตั้งแต่สมัยเนิ่นๆนะ ไปทำตามไปแบบนั้นเลยได้เหมือนกัน แล้วพี่ขอดูก่อนว่าพี่ปิดจอไว้ยัง อ่าโอเคปิดไปแล้ว แล้ว อ่าจุดเกิดเด็กใหม่ อ้าว มาจุดเกิดเด็กใหม่ก็เหมือนเดิมว่ะ สวัสดีครับคนดูเก้าคนครับ อ่าจุดเกิดอีกใหม่ก็เหมือนเดิม ดัดเอาก็ได้นะผมว่าใช่ครับดัดเอาก็ได้ดัดจากระบบอื่นมาก็ดัดได้ เฮ้ยนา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 ย นายห้าสิบใครก็ได้คนนึงเอาลงมาซื้อเบียร์ให้หน่อยเอามาให้ผม ผมให้ตังค์หมื่นหนึ่งครับผมให้ตังค์หมื่นหนึ่ง
อะไรนะ
ไปซื้อเบียร์ให้ผมเลยครับข้างล่างอ่ะผมให้หมื่นหนึ่งเลยครับเอาเบียร์มาห้าขวดผมให้หมื่นหนึ่งเลย อ้าวใครใครซื้อมาให้ผมก่อนอ่ะผมให้ก่อนนะหมื่นหนึ่งนะคนเดียวเท่านั้นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอดีห้าไปแล้วว่ะนี่มันต้องใช้สูตรนี้อ้าวไม่ใช่นี่ว่ะอ้าวตกลงไม่มีใครไปสักคนเลย ไอ้หนึ่งขวดให้กับคนไม่ได้นะครับต้องซื้อมาครับห้าขวดครับ โอเค ได้ละได้ยาแก้เครียดละอ่ะ อ่ะแล้วมันก็หนีเลยมันให้เฉยมันก็หนีโอเคดีดีอ๋อร้านนี้ซื้อไม่ได้ลืมไป เฮ้ยร้านนี้ซื้อไม่ได้ร้านนี้ซื้อไม่ได้ลืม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  ร้านนี้ซื้อไม่ได้มันต้องเป็นร้านนู้นเดี๋ยวผมขอซื้อติดตัวไปก่อนได้เปล่า โอเคเบียร์ผมจะซื้อไว้สัก สิบสองขวดแล้วกันลังหนึ่งเลย อ่ะสี่พันไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาไปไว้ในรถก็ได้สัก ท็อกซิกก็มาว่ะ
กลัวสภาพอยู่ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูตบ
อ่าเดี๋ยวพี่
สภาพเหี้ยอะไร ครับตลกครับ แวกนิดเดียวก็ช่างไว้ที่ โคตรกลางอยากซื้อมาสิบเอ็มอันนี้ก็ไม่
โอ้ย แหลกมากเลยพี่จำผมได้ใช่ไหมพี่ขายกวางให้ผมยี่สิบวันจำได้ครับจำได้ จำได้อยู่จำชื่อได้อยู่ ว่าวันนั้นเจอเจออยู่ขอพรจำได้อยู่พี่ครับระบบนับคะแนน story เช่นเอ่ออะไร อ่าเดี๋ยวพี่จะไปอ่าตรงนี้ โหเขามาซ้อมปืนกันใหญ่เลยว่ะ อันนี้รถพี่เป็นรถโลนะพี่ซื้อมาวันก่อนเพราะว่าต้องให้เขาแบบ ต้องต้องให้เขาแบบให้ดูให้นะว่ารถโลจริงหรือเปล่าแล้วก็ไปวิ่งไปดูชื่อเอาเพราะมันเปลี่ยนชื่อไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องดูชื่อเอาในร้านค้าแล้วก็มาซื้อ ผมซื้อมาสี่แสนนะคันเนี้ยวันนั้นผมเก็บเงิน ซื้อเลย มีรถห้าคันละ เสียงเกมผมว่าผมน่าจะดังแรงไปว่ะ โอ้ยผมปรับสุดแล้วเนี่ย stream หน่วง stream lag บอกกันได้นะครับ อ่าหรือเสียงเมาอ่าเสียงเมาส์ <laughs> เสียงไมค์ดังเบาไปก็ขออภัย พี่มาทำไมทางนี้วะเนี่ย เอ้ยรถเรามีไนโตรด้วยดีกว่า กดดิ ไม่ขี่ขึ้นเนินไม่ได้ จอผมบั๊กอยู่แล้วฮะท่านผู้ชม สักครู่นะ ผมปรับเอ้ยสวัสดีคนดูสิบห้าคนโหไม่อยากเชื่อคนดูจะเยอะขนาดนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดี ทุกคนที่มาดูตอนนี้นะครับขอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพราะว่าผมก็สอบถามระบบได้ฮะไม่ไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรตอนทำระบบงานได้ อี พี หน่อย นะครับพี่ได้ฮะ เดี๋ยวพี่จะทำให้อ่า เป็นพรุ่งนี้แล้วกันพี่จะทำคลิปลงอยู่พรุ่งนี้นะพี่ขอ ออกรถเข้าไปกัน อ๋อโอเค จอบจอบที่พี่ลงคลิปอะ ว่าพี่จะทำระบบงานที่มัน อ่า ได้ อี พี ก่อนเพราะว่าพี่จะเอา อี พี มาตีบวกอาวุธได้อะไรประมาณเนี้ย อ่าแบบ อี พี อัปเดตได้เลยอ่า ขั้นอ่าขั้นอ่าเขาเรียกว่าขั้นการอัปเกรดเนาะเออขั้นตอนการอัปเกรดอาวุธอะไรประมาณนี้เพราะว่า มีแนวโน้มว่าจะทำอยู่ อ่าแต่ว่ายังไม่แน่ใจแต่ว่า อี พี ธรรมดาทำอยู่แล้ว ตอนนี้พี่มาฟาร์มแร่ก่อน เมื่อเช้าพี่ขายกวางยี่สิบให้กับแก๊งอ่าแก๊งดากอนปะดากอนโซนอ่ามันไม่กล้าซื้อกับผม อ่ะ แล้วแล้วผมท้ามันเปิด story เลยถ้าผมบิดมันแต่มันก็ไม่กล้าเอาคิดดูดิอ่า คนที่ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอกินอีกก่อนเดี๋ยวผมเปิดเครียดเครียดอีก พี่รับรีวิวเซิร์ฟบนมือถือไหมครับ บนรับรีวิวเซิร์ฟบนมือถือหรอ อืมมือถือเฉพาะมือถือใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขอสี่ร้อย sub ก่อน ตอนนี้เริ่มเมาแล้วระบบ coin ทำเหมือนเงินปะพี่ใช่ครับ อี พี ก็เหมือนกันครับทำเหมือนเงินเป๊ะเลย แค่ว่าเราเราไม่ต้องไปสร้างเงื่อนไขอะไรมากมากมายถ้าจะ craft อาวุธต้องซื้อช่องกระเป๋าเพิ่มอย่างเดียวหรอครับ ถ้าจะ craft อาวุธต้องซื้อซื้อกระเป๋า ถ้าเอ้ยพี่พี่ก็ไม่แน่ใจแฮะคราวนี้อ่าอันนี้พี่ก็เดี๋ยวพี่กำลังจะไปไป craft อาวุธเนี่ยตอนนี้พี่ พี่จะเก็บอ่า แร่ทองก่อนพี่ขาดทองอีกสองก้อนเนี่ยตอนนี้พี่มีอยู่ยี่สิบ อ่าเมื่อกี้พี่ก็ไปขายกวางมาเมื่อกี้ พี่ฟาร์มแต่เมื่อเช้าไว้นะรีบฟาร์มรีบอะไรเพื่อมาอันนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนอ้าว เฮ้ย coin เราจะครบแปด อ่าหนึ่งร้อยละเดี๋ยวผมถ้า coin ครบหนึ่งร้อยอ่ะผมจะไป ซื้อของ donate อยู่นะ เพราะว่าผมจะเล่นแบบสายฟรีเลยเศษทอง มันห้าอันแรกได้หนึ่งอันเนาะ เพราะฉะนั้นผมต้องเก็บอีกหกอันนะฟาร์มยาวๆฮะ เดี๋ยวผมดูราคา donate ไว้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ค่าอาวุธพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจแฮะ อืม บัตรเป็นรหัสผ่าน มี อาวุธ donate ก็มีนะอ่าอาวุธแฟชั่นเออมีมีอาวุธแฟชั่นมีนะ ก่อนทางการแพทย์เปลี่ยนชื่อบัตรคูดาวเขาแก๊งคือผมไม่รู้ว่าตัวผมมันบั๊กอะไรนะถ้าใครเป็น เอฟ ซี เอฟ แซด เอ็กซ์ ก็ฝากไปบอกเขาหน่อยว่าตัวพี่เป็นบั๊กนะก็คือว่าบั๊กคูดาวแก๊งมันไม่ทำงานนะว่าฝาไม่ได้เลยก็เลยออกแก๊งก่อนแล้วคราวนี้ คราวนี้เมื่อกี้พี่กำลังจะกลับเข้าแก๊งแต่ว่ากลับเข้าไม่ได้คืองงมากเลย โอ้โหเจ็ดคันหกร้อย สิบห้าคันโอ้โห ต้องเติมเป็นพันเลยถึงจะได้ขนาดนี้ อ่าเรามีเศษทองอยู่ห้า อ่าวันนี้ผมตื่นมาตั้งแต่บ่ายสองไม่ ไม่งง เบอร์อ๋อแม่งเบอร์อ่า เลยไม่ค่อยไปยุ่งเขาหรอกแก๊งนี้แต่จะมีแก๊งเขียวพี่จำชื่อได้อยู่อ่าไอ้แก๊งนี่แหละไอ้แก๊งนี่แหละมันมาปล้นไอ้มันแบบ มันคงแบบจะแบบใส่หน้ากากมาเออ เอาให้มันปล้นไปวันนั้นพี่พี่จะไล่แทงแม่งหมดเลย เล่นทีเผลอด้วย อย่าไปทำนะอย่าไปทำเขา ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันก็อย่าไปทำ ถ้าเรามีศึกคนเดียวเราก็ต้องสู้คนเดียวฮะ แทงปุ๊บก็รีบเอาของมาเก็บแล้วค่อยไปให้มันฆ่าตายหรือเปล่านะอย่างนี้พี่ก็ไม่รู้อุ้ยสวัสดีคนดูสิบเก้าคนนะสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีโหวันนี้เป็นวันที่คนดูเยอะมากที่สุดละ ที่ผมเคยไลฟ์สดมาเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับใครแนวโน้มมากเลยเพราะว่าตำรวจไม่มีออนอ่ะเออมันแบบมันไม่มันอ่ะเนาะมันไม่มีใครให้ไล่อย่างเงี้ยแต่คราวนี้ถ้าพี่เป็นตำรวจเองพี่ก็ยังมีคนแบบ อ่าต้องไปไล่อ่าเพราะว่ามีคนอ่าทำงานผิดกฎหมายเฮ้ยทำไมเศษทองแตกเลยวะ ปกติพี่โอ้ยเศษทองกว่าจะได้พี่ฟาร์ม พี่นอน เอ เอฟ เค ไปหกชั่วโมงอ่ะจนถึง จนถึงสิบสองชั่วโมงอ่ะพี่ เอ เอฟ เค อ่ะ ฟาร์มแร่อยู่เงี้ย ในขณะแร่ไหนเต็มพี่ก็ปล่อยไปไงก็คือพี่ฟาร์มอย่างเดียวจนมันเต็มทุกแร่อ่ะ โทรศัพท์เข้าไปแล้วไปฟาร์มในที่ทำงาน <laughs> คือคือมันมันมันหลายวันแล้วไงก็อยากจะฟาร์มอะ แล้วสี่ร้อย sub พี่จะรับโปรโมทเซิร์ฟนะเดี๋ยวถ้าพัน sub พี่ก็จะเลิกเขียนสคริปต์ละ เพราะว่าจะ พอไปถึงพัน sub เนี่ยพี่ว่าข้อมูลพี่ก็คงหมดแล้วแหละเออก็คงไม่มีอะไรจะสอนแล้วก็จะเป็นช่วงพี่ก็จะไปเป็นยูทูบเบอร์นะก็จะหันตัวก็ปรับไปเรื่อยๆแหละเอาแต่วันไหนคิดถึงแต่ว่าก็ยังอยู่ในแซมเหมือนเดิมก็ดีเฉย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมต้องหาคนที่ลงตัวกับผมมากๆนะไม่งั้น ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ลงตัวกันมันก็ ไร้ดับเหรอ จริงดิอ่ะมาแล้ว มายัง ตอนนี้ตอนนี้อ่าหายยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมดูก่อน อ่าโอเค เขามันมันเตือนผมเมื่อกี้ไม่ไม่ช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าเน็ตเป็นไรนะ เพราะว่าเน็ตมันดับบดับบ่อยมากเลย เวลาผมเขียนสคริปต์เนี่ยกำลังจะ run สคริปต์ใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วเวลาผม run ทุกครั้งเนี่ยผมจะใช้ให้มันโหลดอ่าเขาเรียกว่าโหลดอะไรนะโหลด plugin มันมาตลอดไงเพราะว่ามันเผื่อมี plugin ใหม่ๆมาอย่างเงี้ย ผมก็จะให้มันอัปเดตตลอดแต่คราวเนี้ย พอผมจะกด run ปุ๊บอยู่ดีๆก็ run ไม่ได้เฉยเลยเน็ตมันไม่รู้เป็นไร ทะเลาะกับเน็ตบ่อยเลย วันนี้ทะเลาะทั้งวันอะทะเลาะกับเน็ต ครับ ทีเดียว แค่เอื้อมฮะแค่เอื้อมฮะ บัตรออนมันไปสุ่มกาชาได้ใช่ไหม แต่ว่าพี่ออนมายี่สิบหกชั่วโมงแล้วน่าพี่ก็น่าจะมีประมาณยี่สิบหกใบเพราะฉะนั้นเก็บไปฮะ เนี่ยนะ มัวแต่ทำงานเขียนสคริปต์เพราะว่าช่วงนี้พี่รับงานหน่อยคลิปอาจจะไม่ค่อยลงนะ เพราะว่าพี่อะรับงานอยู่นะครับก็ สำหรับใครที่รอคลิปก็ ค่อนข้างที่จะรอนานหน่อยเพราะว่าถ้าเราใช้แบบเนี้ย แต่ว่าถ้าหากเราต้องการใช้ อ่ะอันนี้ไม่ใช่ลบนี่อันนี้เร็วดีกว่าไม่ใช่มัน create vehicle แล้วเป็นโมเดลของมันอ่าเป็นโมเดลของมัน เป็นโมเดลไม่รู้ว่าสีหนึ่งสีสองคืออะไรก็ไปเสก bullet ดูลองใส่คนละสีดูจะเข้าใจ stream ดับใช่ไหมเนี่ยนั่นไงผมว่าแล้ว stream ผมดับอีกแล้วท่านผู้ชม ก็ดูยี่สิบสี่คนโอเคครับขอบคุณมากครับผม รับต่อ ก็ถูกแล้วไง ตั้งอะไรผิดใช้เป็น advance ตัวนี้ด้วยเออ โอเค มันด้วยนะอาเล่ข้างหลังจับขา เซิร์ฟดับต้องทำไงครับก็ไปเปิดใหม่ครับผมไม่รู้จะตอบไงเพราะว่ามันมีหลายสาเหตุแล้วเซิร์ฟดับอะจากโดนยิงบ้างจากเซิร์ฟอ่า เป็นที่ตัวสคริปต์บ้าง ก็ ตัวเครื่องบ้างก็แล้วแต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะอธิบายยากแต่วิธีแก้ก็ ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยเป็นด้วย เวลาเซิร์ฟดับพี่ก็ ไม่เคยมีนะ เดี๋ยวว่านอกจากจะไปทำอะไรผิดหรือเปล่า แบบนั้นนะครับใช่ครับ แต่ถ้าหากมีค่า array ตรง job car แล้วก็ใส่ array เป็นกากาสี่เหลี่ยมเนาะ อ่าแล้วก็มีเลขข้างในอ่า เป็น max vehicle ใช่ดูใน ดูที่มันขึ้น error ใช่ เฮ้ยทำไมมันได้ยากจังวะทองก้อนเดียวเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนชิบหายละ มือไปโดน control R stream ดับไหมเนี่ย ที่ว่าเป็นแทนด้วย ไอ ดี เขาเรียกว่าแทนคล้ายๆเป็นเลขแทนที่แทนค่าด้วย ไอ ดี อ่ะอย่างเช่น อ่า vehicle ไอ ดี ที่หนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เป็น array ที่อยู่ข้างในก็จะเป็นศูนย์อะไรประมาณนี้ มันเหมือนตัวมาอ้างอิงว่าตัวเนี้ยคือ ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเรียกใช้งานจะได้คล้องจองกันอะไรประมาณนี้ ซึ่ง array ก็ ไหนนะ สภาพอากาศมันก็ปกตินะแต่ เฮ้ยตัวเกมเป็นไรอ่ะ เดี๋ยว ไม่ไม่โอ้โหเน็ตพี่สิบห้าเมกเนาะ แรงกับเท่า Wi-Fi อ่ะ เดี๋ยวเป็นเน็ตซิมเฉยๆ ตอนนี้มันยังค้างอยู่ไหม stream เพราะเสร็จทองพี่ครบมาแล้วเนี่ย สองโอเค มันก็ไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้น เออ จริงๆมันเด็กมันใช้เยอะขนาดนี้เหรอแค่ stream อ้าวจอ bug อีก ไปสิถ้าหากเราไม่ไปไหนไม่ได้เลยเพราะพี่ริมเดี๋ยวพี่ลองกดหยุด กดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปในจุดตรงนั้นกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปในจุดตรงนั้นกันเลยครับ ใช้เวลา